เออครับพี่ก้า กินข้าวครับกินข้าว สู้ๆนะครับเวิร์กช็อป คุณเจมส์ อยากไปด้วยแต่กลับไม่ทันอ่ะ สวัสดีครับพี่ก้าแหม ชาวออฟฟิศครับสู้ๆนะครับผม วันนี้พี่คิงขอ ขอทำธุระส่วนตัวครับ ชาวออฟฟิศสู้ตายครับสู้ๆครับสู้ๆ เจมมี่น้อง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 ไม้ กลับแล้วครับน้องเนย ขอกำใจหน่อย เอาไปเลยกำแรงๆนะฮะ ตอนนี้อ่านบอกกันอยู่ เดี๋ยวอ่านด้วยดีกว่า เอา iPad มา ทุกคนกินข้าวยังครับ อืม เอาอีกปะเนี่ย นักเก็ตเอาอีกปะ เอาเอาชิ้นหนึ่งปะ
สวัสดีครับ ไม่เอาได้เลย
เปิด iPad อ่านพร้อมกัน จะดีเหรอครับ <laughs> วันนี้เหนื่อยไหม เขาให้แกะอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ วันนี้ไม่เหนื่อยครับผมวันนี้ร้อนแต่ร้อนอยู่ครับ เดี๋ยวก็ได้เวิร์กช็อปแล้ว คิดถึงชาวออฟฟิศ คือทุกคนทำไม เวลาเราจะมีงานสิวชอบขึ้นเนาะ เมื่อวานพี่หล่อมากวันเมื่อวานพี่ไปไหนอะ ลืมเดี๋ยวหาไม่เดี๋ยว อืม เมื่อวานไปหาดใหญ่ใช่ไหม วันรอระหว่างวิดีโอคอลมาเวิร์กช็อปกันไหมระหว่าง อืม คิดถึงกันใช่ไหมล่ะไม่เดี๋ยวแสงจะหมดแล้วไงครับทุกคนชาวออฟฟิศเดี๋ยวแสงจะหมดแล้ว เดี๋ยวแสงจะหมดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเนต้องผัด การขับรถกับพี่ชายด้วย
อืมต้อง
เราเล่น
ถูกถูก
ขับไปยาวๆ ทุกคนวันนี้เนทแวะปั๊มมา เนทซื้อนี่มา ใครเคยกินไหมครับ เรียกพี่ชายมาเวิร์กช็อปด้วยด้วยกันไหมเรียกพี่ชายมาเวิร์กช็อปด้วยกันไหม อ่ะ
ครับ คือเวิร์กช็อปเฉยวะ
เอ้ยเขินเขินป่ะเฮ้ย
เขิน
เออ แฝดไหมทุกคนทุกคนว่าเหมือนแฝดไหมฮะ
เหมือนแฟนด้วย
แฝดปะแฝด
เนี่ยเอาไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวขับรถไม่ถูก
เดี๋ยวขับรถไม่ถูก อุ้ย ทุกคนที่หนีบมันหลุดอ่ะ ไม่หนีบแล้ว ถือเอาแล้วกัน หน้าเหมือนกันเลยสนใจเล่นแทนพี่เน็ตไหม <laughs> สนใจเล่นแทนไหมครับไม่พี่พี่เน็ตเป็นคนขี้เขินขี้อายครับ ร้ายนะชาวออฟฟิศร้าย อืม เมื่อวานได้กินไก่ทอดหาดใหญ่หาดใหญ่นะครับอร่อยนะฮะเมื่อวาน กิน original เลยพี่เขาไปซื้อมาให้ ชาวออฟฟิศไม่เวิร์กช็อปกันหรอครับ ชาวออฟฟิศปั่นนะครับเนี่ย ชาวชาวออฟฟิศคิดถึงพี่คิงใช่ไหม เมื่อวานหล่อมากวันนี้ไม่หล่อใช่ไหม ไปเรียนต่อแล้วนะเดินทางปลอดภัยรักเธอที่สุดขอให้ ขอบคุณครับสู้ๆทุกคน เดี๋ยวเจอกัน soon ครับ รักเธอที่สุดจริงหรือเปล่าน้อง คุณเจมส์ อุ้ย พี่ไม่เซ็ตผมตุยนะใช่เนี่ยไม่เซ็ตผมเลย เขาอยู่ด้วยกันครับผมชาวออฟฟิศอยู่ด้วยกัน พิซซ่าหน้าอะไรอร่อยที่สุดจริงๆเป็น เอ่อ จริงๆอ่ะ ถ้ากินส่วนใหญ่ก็กินแบบ หม่าล่าครับผมจริงๆอร่อยทุกอันนะคืออยากแล้วแต่แล้วแต่ แล้วแต่ที่ชอบหน้าเลย ทุกคนงั้นเดี๋ยวไปแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยว กินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะมืดแล้ว บ๊ายบายครับ หาอะไรกินกันด้วยเด้อ